รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
ที่หมู่บ้านทุ่งยาว ตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านมีอาชีพทำนาทำไร่ ปลูกผัก ซึ่งต้องอาศัยน้ำจำนวนมาก ปีไหนน้ำไม่มี ปีนั้นก็ได้แต่อยู่บ้าน ก่อนหน้านี้ราว 20 กว่าปีที่แล้ว ชาวบ้านทุ่งยาวเล่าให้ฟังว่า ป่าต้นน้ำของหมู่บ้านมีสภาพไม่ต่างกับพื้นที่บริเวณป่าต้นน้ำห้วยฮ่องไคร้ที่ต้นไม้ถูกตัดโค่นเพื่อนำไม้ไปขายและเผาทำถ่าน ช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ชาวบ้านเริ่มมองเห็นปัญหา และพยายามช่วยกันอนุรักษ์ป่าด้วยวิธีต่างๆ ป่าเริ่มฟื้น แต่ จะทำอย่างไรให้ป่าคงความสมบูรณ์ตลอดไป เป็นความโชคดีของคนทุ่งยาวค่ะ ที่มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ใกล้ๆ จากการเป็นชาวบ้านรวมตัวกันตอนนั้นก็คือดูแลป่าเฉยๆคราวนี้เนี่ยแนวคิดในเรื่องของการที่จะทำฝายหรือว่าอนุรักษ์ในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยค่ะที่จากของห้วยฮ่องไคร้เนี่ยอันนี้มันเริ่มมาได้ยังไงคะ
ท่านผอ.
ค่ะ
ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้นะครับท่านผอ.เขาก็มาเห็นว่า
ค่ะ อืม
ป่านี่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะทำฝายกันไหม
อืม
นะฮะอยากทำฝายกันไหมเพราะว่าเห็นแล้วชาวบ้านก็
มันทำได้มันรวมตัวกันเข้มแข็งดี
ชาว บ้านก็รวมตัวกันแล้ว
ค่ะ
ผมก็บอกว่าให้ผมไม่มีองค์ความรู้ในด้านนี้นะครับท่านผอ.
อ่า
ท่านบอกไม่เป็นไรถ้าพวกเราสู้ นะครับแล้วก็ไอ้วัสดุ เป็นพวกปูนอะไรเนี่ยทางศูนย์เขา
เดี๋ยวช่วยสนับสนุนให้
จะมีมาให้ ครับแล้วก็ทางหมู่บ้านก็เป็นแรงกันแล้วกันนะก็เริ่มจากตรงนั้นมานะครับพอเริ่มจากตรงนั้นมาปั๊บก็ ทางศูนย์ก็พาไปดู ตัวอย่างนะครับที่ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้
ค่ะ องค์ความรู้ในการสร้างฝายที่ได้รับจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ได้จุดประกายความหวังให้กับชาวบ้านในการฟื้นฟูพัฒนาป่าต้นน้ำของหมู่บ้านอย่างยั่งยืนด้วยการสร้างฝายต้นน้ำลำธารเป็นระยะระยะจำนวน 128 ฝาย 1 ปีผ่านไปสิ่งที่ชาวบ้านได้เห็นคือลำห้วยมีน้ำอยู่ตลอดเวลา หากยามหน้าฝนน้ำเยอะก็สามารถผันน้ำไปใช้ยังหมู่บ้านใกล้เคียงได้ ส่วนหน้าแล้งน้ำก็ยังมีเหลือให้ชาวบ้านนำไปใช้ในเวลาที่ชลประทานปิดประตูน้ำ พวกเขาคาดว่าในปี2 ปีข้างหน้าอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งน้ำจากชลประทานอีกเลยค่ะ
พอมาถึงวันนี้นะครับจะปลายเดือนพฤศจิกาแล้ว
อืม
น้ำก็ยังไหลให้เห็นอยู่ครับ
อืมนะยังมีอยู่
น้ำก็ยังไหลให้เห็นอยู่ครับแล้วก็ก่อให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารเยอะแยะไปหมด
จะทำนาทำไร่
ก็ ครับทำนาทำไร่ก็
ได้ผลหมด
ไม่จำเป็นว่า น้ำทางเขื่อนเขาไม่ปล่อยทางชลประทานเขาไม่ปล่อยไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรเราไม่เดือดร้อน
เราก็มีน้ำในป่าต้นน้ำห้วยตรงยางของเราเนี่ยครับสามารถนำไปทำการเกษตรได้
ค่ะ แล้ว เรื่องการวิถีชีวิตการทำมาหากินอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับคือตรงนี้นะครับเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตของหมู่บ้านเลย นะครับมีอาหารจากป่าเยอะแยะมีทุกเดือนนะครับ
อืม ค่ะ นี่คือรูปธรรมที่ชัดเจนจากองค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธารเพื่อเป็นตัวอย่างของภูมิภาคทางเหนืออย่างแท้จริง อันเป็นพระราชปณิธานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้เมื่อเกือบ30 ปีก่อน 30 ปีก่อน ดอยป่าในพื้นที่ภาคเหนือเหล่านี้ ถูกเรียกขานว่า ดอยหัวโล้น จนปีพ.ศ. 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาถึง ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งเรียกว่า ดอยที่เปล่าเปลือย ซึ่งนับเป็นคำกล่าวที่สะท้อนภาพได้ชัดเจน เพราะไม่เพียงแต่ต้นไม้ไม่มี หน้าดินก็ไม่เหลือ น้ำในห้วยแห้งเหือด หนำซ้ำยังเกิดไฟป่าทุกปี สถานการณ์ในครั้งนั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ เพื่อศึกษาหาทางแก้ไขปัญหา เร่งฟื้นฟู และอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำโดยเร่งด่วน
พระบาทสมเด็จพระอยู่หัวยังทรงพระราชทานพระดำริเพิ่มเติมว่า ในการพัฒนาป่าต้นทางเนี่ยให้พัฒนาได้3วิธีนะ
ค่ะ
ครับวิธีที่หนึ่งคือสร้างฝายต้นน้ำลำธาร
ตรงนี้ก่อน
กระจายไปในลำห้วยที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าและวิธีที่2เนี่ยบางพื้นที่มีความเหมาะสมหรือด้านบนเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆ
ค่ะ อยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วค่ะ
หรืออยู่แล้วนะครับพระองค์ท่านรับสั่งว่าให้เอาน้ำจากตรงนั้น
จากตรงนั้นน่ะที่มีอยู่
นะครับเอามาเติมเวลาหน้าแล้งฝนไม่ตกเอาน้ำมาเติมแต่วิธีเติมเนี่ยไม่ได้เติมลงไปที่ลำห้วยเลยเติมตรงสันเขา
แล้วให้ค่อยๆ
ค่อยๆไหลลงมาครับวิธีนี้ทรงรับสั่งว่าเป็นวิธีพัฒนาป่าด้วยระบบชลประทานก็เป็นการพัฒนาป่าด้วยวิธีใช้น้ำฝนธรรมดาเนี่ย
ไหลลงมาเอง ตามธรรมชาติ
แต่ก็ต้องมีมาตรการเข้าไปจากการว่าอย่าให้ไฟไหม้นะอย่าให้ใครมาตัด เดี๋ยวเขาจะฟื้นตัวเข้าไปแต่ช้าหน่อย
ค่ะ ก็เพื่อไม่ให้ข้างบนมันเยอะเกินไปจนมันเท
ทางด้านของศูนย์ศึกษาห้วยฮ่องไคร้นี้เริ่มต้นจากป่า ป่าก็คือว่าต้องฟื้นฟูป่าให้ได้ก่อน และเมื่อป่าเกิดขึ้นแล้ว หยดน้ำที่ เคยเลี้ยงป่าป่าก็จะอุ้มหยดน้ำนั้นไว้พอหลังจากนั้นแล้วนะฮะเมื่อมีป่าเมื่อมีความชุ่มชื้นน้ำหยดนี้ก็ไหลลงไปเรื่อยๆเราก็ต้องหาดูว่าการที่จะเก็บน้ำไว้ด้วยการที่รักษาทั้งดินรักษาทั้งป่าต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีอ่างเก็บน้ำบ้างมีสระบ้าง มีคลองตามธรรมชาติต้องอยู่ที่ธรรมชาติแบบต่างๆพวกนี้ด้วยนะฮะ
และเมื่อพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธารได้แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงวางแนวทางในการพัฒนาที่เหมาะสมกับพื้นที่ต้นน้ำลำธารไว้ว่า ต้นทางเป็นป่าไม้ ปลายทางเป็นประมง ระหว่างทางเป็นเกษตรกรรม ซึ่งเป็นการพัฒนาที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่พื้นที่สูง พื้นที่ลาด ไปจนถึงแอ่งน้ำ
เป็นทางเดินของน้ำต่อไปด้วย สุดท้ายทางเดินของน้ำที่จะต้องรักษาให้ได้คือว่าน้ำจุดนี้เมื่อไหลลงมาก็ไหลเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำก็มาเลี้ยงปลาพอปลาเจริญเติบโตสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลี้ยงคนเลี้ยงสังคมและสังคมก็กลับมารักษาธรรมชาติต่อไป
จากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์หรือสิ่งต่างๆที่มันจะเสื่อมโทรมลงไปนะมันจะมีการฟื้นฟูมีการพัฒนากลับไปสู่ระบบที่เอื้อประโยชน์ให้กับทุกส่วนทุกคนครับ
ผลสำเร็จจากหลายหมู่บ้านที่นำรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธารไปใช้ เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างเหมาะสม ให้คนที่อาศัยทำกินอยู่ในพื้นที่สามารถพึ่งตนเองได้ และพึ่งพิงสภาพแวดล้อมอย่างพอเพียง ในขณะเดียวกัน การศึกษา ทดลอง ค้นคว้า วิจัยด้านอาชีพให้เหมาะกับสภาพภูมิสังคมของภูมิภาค ก็ยังต้องดำเนินต่อไป พืชชนิดใดที่ควรปลูก สัตว์ประเภทใดที่ควรเลี้ยง วิธีการใดที่เหมาะสมและได้ผลที่สุด เพื่อเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จ ก่อนจะขยายผลไปสู่ประชาชน
เห็นชัดเจนว่าทรงเลือกพื้นที่ในการที่จะ ทำเป็นโรง ห้องทดลองใหญ่ ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตก็คือว่าเอาสิ่งของดินน้ำลมไฟนี่แหละเป็นห้องทดลองไปไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ในห้องทดลองเล็กๆอันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะฮะพระองค์ท่านถึงทรงเห็นว่านะฮะถ้า จะสามารถพัฒนาโดยใช้ธรรมชาติเกื้อหนุนธรรมชาติต่างๆพวกนี้แล้วก็ ค่อยๆพัฒนาไปเป็นขั้นเป็นตอนต่างๆพวกนี้นะฮะ
ไม่ต่างอะไรกับเกษตรกรคนอื่นในพื้นที่แถบนี้ที่ประสบปัญหาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำ มนูญ เทศนำ เพียรพยายามศึกษาหาความรู้จากกิจกรรมต่างๆของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เพื่อพลิกฟื้นพื้นที่ทำกินของตนเองให้เพาะปลูกเลี้ยงปากท้องได้โดยนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ดังนั้นสิ่งที่ในหลวงท่านมอบให้นะแนวคิดหรือว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ยสำหรับพี่มนูนที่รู้สึกว่าได้นำมาใช้แล้วก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์อย่างชัดๆเลยเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือ ในส่วนที่ เป็นองค์ความรู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอามาพัฒนาพื้นที่ของเรา นะครับพัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
ใช่คือเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรามาใช้กับตัวเองนะครับ
คือปรับที่วิธีคิด
ใช่วิธีคิดฮะ มันเป็นหลักคิดที่ดีมากเลยผมว่าแต่เราต้องปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ ไม่เกิดผลไม่เห็น นะครับไม่เห็นแล้วส่วนที่สองก็คือ นอกจากตัวเราแล้วเนี่ยนะ ชุมชนเรายังมีอยู่ใช่ไหมครับ การจัดการป่าเนี่ย การจัดการสิ่งแวดล้อมเราก็เอาจากโครงการ มาช่วยกันฟื้นฟูป่า ของหมู่บ้านเราเนี่ย นะครับ
คือสิ่งที่ท่านมอบให้
ใช่ แล้วก็ ชาวบ้านก็เริ่มเปลี่ยน วิธีคิด ใช่ไหมฮะก็คือ
จากที่ใช้ไปใช้กันไปหาอย่างเดียว
ใช่จากการที่ขาดสำนึกนะฮะ
ค่ะ
ขาดสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของด้าน สิ่งแวดล้อมนะเรื่องทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็เริ่มเห็นมาให้ความสำคัญ
พันไม้ พันกบ พันปลา ที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ แรกเริ่มก็ได้มาจากศูนย์ จนทุกวันนี้สามารถเพาะพันธุ์เองได้แล้ว พี่มนูนบอกกับทรายว่า ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าคำว่าพอเพียงคืออะไร
แล้วก่อนนี้พี่ไม่ได้ใช้เล่นยาอะไรเลยเหรอคะ
เนี่ย 30 ปีเนี่ยฟื้นเลยหน้ามือหลังมือเลยทั้งป่าอะไร ของหมู่บ้านเนี่ยป่าชุมชนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราอนุรักษ์ นะครับพอๆกับห้วยเอ็งไคเลยช่วงนั้น เริ่มตื่นเหมือนกันนะฮะ เริ่มตื่นตอนนี้ทุกอย่างก็ฟื้น นะครับฟื้นเรามีน้ำ อุดมสมบูรณ์ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ก็สามารถที่ทำมาหากิน ได้ตลอดทั้งปี
ทางทีมงานก็เตรียมไว้นะมีบางส่วนก็คือเพื่อท้องว่า
นอกจากราษฎรในพื้นที่จำนวนทั้งสิ้นกว่า
ทำผักจุฬาปนเปื้อนก็คือพื้นฐานทั้งหมดเลย
1,499 ราย จาก 18 หมู่บ้านรอบศูนย์ที่ได้รับประโยชน์
เอามาผสม
สำนักงานกปร.ยังร่วมมือกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ องค์กรส่วนท้องถิ่น ประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อระดมความคิดเห็น และคัดเลือกเกษตรกรจาก 8 จังหวัดทั่วภาคเหนือกว่า 8,000 ราย เข้ามาฝึกอบรมถ่ายทอดผลสำเร็จแบบครบวงจร ให้กับเกษตรกรอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ทั้งนี้ก็เพื่อให้พวกเขานำความรู้จากการอบรมไปประยุกต์ในการประกอบอาชีพ มีความมั่นคงทางรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป
ก็ทำต่อเนื่องอะค่ะ ตลอด เลยค่ะ มีเลี้ยงไก่ก็ทำมาโดยตลอดไม่เคยขาดเลย แล้วก็ พาเพื่อนบ้านไปเข้ารับการอบรมที่ศูนย์ศึกษาห้วยฮ่องไคร้แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ความสนับสนุนดีทุกอย่างเลยค่ะ ก็เปรียบเหมือนศูนย์เรียนรู้อะค่ะเราอยากได้อยากทำอะไรเราก็ไปอบรมกับเขา
ที่แรกก็มีอยู่โรงเดียวแล้วก็เพิ่มขยายขึ้นเนี่ยเรา มีประมาณอยู่10 กว่าโรงเนี่ยเราตอนเนี้ยเฉลี่ยปีละ100,000 บาทเรากำไรเรา ต้นทุนนี่ก็มาเรื่อยๆมันจะมีออกรายจ่ายนี่เยอะเลยเรา
แต่ว่าของดีมีติศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ของในหลวง คือเฮาเนี่ยแล้วเฮาโหมี ทั้ง มีเข้าอูน้ำอยู่ที่นี่ละอ่ะแล้วเฮายังไปเหมือนกับ ใกล้เกลือแล้วเฮาไม่ได้กินเกลือไงเจ้าไปกินด่างไงเจ้า
ต้นทางเป็นป่าไม้ต้นน้ำลำธาร ปลายทางเป็นการศึกษาด้านประมงตามอ่างเก็บน้ำต่างๆ ผสมกับการศึกษาด้านการเกษตรกรรมเพื่อพัฒนาชีวิตที่พอเพียง จากดินเลวกลับเป็นดินดี จากป่าที่เคยโล่ง น้ำที่เคยแห้ง กลับกลายเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ มีพื้นที่ป่าเปลี่ยนจากป่าเต็งรัง เป็นป่าเบญจพรรณมากขึ้น มีต้นไม้ที่ขึ้นหนาแน่นจาก 80-90 ต้นต่อไร่ เพิ่มขึ้นเป็น 240 ต้นต่อไร่ มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิด โดยเฉพาะนกมีมากขึ้นถึง 122 ชนิด อุณหภูมิที่ห้วยฮ่องไคร้เฉลี่ยต่ำกว่าในเมืองเชียงใหม่ 2 องศา มีฝนตกเฉลี่ยมากขึ้น ส่วนดินที่เป็นหินกรวดแห้งแล้ง ก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ ทำการเกษตรได้ นี่คือบทพิสูจน์รูปแบบแห่งความสำเร็จเพื่อการเรียนรู้ และนำไปสู่การปฏิบัติ การพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธารที่ยั่งยืน ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานให้ที่แห่งนี้ ทำหน้าที่เป็นองค์ความรู้ เป็นแม่แบบการพัฒนาของภาคเหนือ ให้ราษฎรนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองได้ อันจะนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป
เป้าหมายหลักคือการฟื้นฟูและอนุรักษ์บริเวณต้นน้ำห้วยฮ่องไคร้ ซึ่งมีสภาพแห้งแล้งโดยเร่งด่วน โดยทดลองใช้วิธีการใหม่ ผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำในระดับบน ลงไปตามแนวร่องน้ำต่างๆ เพื่อช่วยให้ความชุ่มชื้นค่อยๆแผ่ขยายตัวออกไป สำหรับน้ำส่วนที่เหลือก็จะไหลลงอ่างเก็บน้ำในระดับต่ำลงไป เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านงานเกษตรกรรม
ตามไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั่วประเทศมีจำนวนทั้งหมดกี่ศูนย์ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 6 ศูนย์ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับสำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่อำเภออะไร 1. อำเภอดอยสะเก็ด 2. อำเภอดอยเต่า ส่ง SMS คำตอบได้ที่ 4886999 โดยพิมพ์ PN เว้นวรรคคำตอบ 1 หรือ 2 แล้วตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ ผู้ตอบถูกจะได้รับรางวัลร่วมเดินทางศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รางวัลละ 2 ที่นั่ง ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับแจ้งกลับทาง SMS กรุณาติดต่อกลับภายใน 7 วันเพื่อยืนยันครับ
เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เป็นเพียงการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเท่านั้น กองทัพเรือนำหลักการนี้ไปสร้างแสนยานุภาพได้อย่างไร ติดตามประโยชน์สุขของแผ่นดินตอน ก้าวที่แกร่งบนพื้นฐานความพอเพียง สัปดาห์หน้า